สวัสดีชาวธาตุไฟคนโสดทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกนะคะของเดือนเมษายนปี 2567 นี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานชาวธาตุไฟคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อน ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษชาวราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลย มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานของคุณนะคะ มีความสุขนะคะ ในช่วงนี้พลังงานของความสุขความมั่นคง ความสำเร็จ สามดาบ Chariot นะคะ บางคนนี่ เสียใจผิดหวังกับความรักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ move on ได้นะ ก็คือคุณจะเข้มแข็ง คุณจะ strong มากขึ้น จากที่เราแบบ อาจจะนั่งเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เราเคยเสียใจผิดหวังเราก็มีพลังนะคะ สามารถที่จะ move on ได้นะคะ พลังงานของความแข็งแกร่งขึ้นมา หนึ่งดาบ ใช่จริงๆนะ บางคน เสียใจผิดหวังมีโอกาสที่จะ move on ได้ คุณตัดสินใจได้อย่างชัดเจนอย่างเด็ดขาดนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะยังรอหรือลังเลกับความสัมพันธ์ที่มัน ขึ้นสามดาบอะมันค้างคาใจเราเนาะ ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บแล้วมันอาจจะจบกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ คุณมีโอกาสที่จะแบบ เดินหน้าต่อได้นะ คุณอาจจะถอยออกมานะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน เขาอาจจะมีตัวเลือกอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ คุณจะเด็ดขาด คุณจะตัดสินใจ ได้เด็ดขาดมากยิ่งขึ้น นี่เป็นพลังงานโดยรวมของคุณเนาะ ก็มองว่าในเรื่องของ ความสุข ก็มีความสุขนะ แล้วก็ มีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย นกรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรอ่ะ คุณก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะ เพราะว่าคุณเป็น The Chariot คุณเก่งนะคะ ในช่วงนี้พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่แบบ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ขึ้นไพ่สี่เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของ การที่เราหวงแหนหัวใจตัวเองเนาะ กลับมารักตัวเอง กลับเอาหัวใจของตัวเองมาไว้ที่ กลับมาอยู่ที่เราอะประมาณนั้น นะ แล้วก็ปกป้องหัวใจตัวเองอย่างมากนะในช่วงนี้นะคะ มาดูพลังงานคนโสดหน่อยว่า ความรักของคุณเป็นยังไงอะในเรื่องของความรักนะ ชาวธาตุไฟ อุ้ย เกี่ยวข้องกับต่างชาตินะ พ่อม่ายแม่ม่าย เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ หรือคนเก่าๆ 10ถ้วย คนโสดเป็นยังไง ขอขยายไพ่เดทหน่อย มีโอกาสนะเนี่ยที่จะมีคอมมิตเมนต์ โอ้ ชัดเจนเลยก็คือคนเก่ากลับมาเป็นไปได้นะ ธาตุไฟบางท่านบางคนถ้าเกิดคุณมีคนเก่าที่จบกันไปแล้วอะ ถ้าคุณยังรอเขาอยู่นะ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาด้วยนะคะเนี่ย คือพลังงานไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะ ชาวธาตุไฟ เพราะว่าเดทขยายออกมายังเป็น The Tower นกนึกว่าจะออกมาใบอื่นนะ เพราะฉะนั้นน่ะนกมองว่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆอะที่เขายังอยากจะกลับมาทุ่มเทในความรักครั้งนี้นะคะ อยากที่จะเหมือนกลับมาทำดีกับคุณอะเป็นคนไกลเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ Judgment ชัดเจนเลยอะ คนคนนี้ จะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะ ขึ้นพลังงานไพ่10ถ้วยอาจจะเป็นในลักษณะของเนื้อคู่ก็ได้ คุณถึงได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะธาตุไฟมีคนเก่ากลับมานะคะ เป็นดวงเนื้อคู่นะ มาดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณธาตุไฟคนโสด อยากง้อคุณอะอยากเข้าหาคุณอะน่าจะเป็นคนที่คุณแบบออกมาจากความสัมพันธ์นั่นแหละนะ เขาคิดว่าคุณไปแล้วจริงๆเหรอ เขายังไม่อยากจบเลยนะ เขาอะอยากกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเหมือนอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณอะนะ ขึ้นไพ่ Temperance อุ๊ย เขาหาคุณเลยแหละนะ ชาวธาตุไฟ คนคนนี้ เขาลืมคุณไม่ได้ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ เขา ถ้าช่วงที่เขาหายไป คุณคิดว่าจบแล้วยังไม่จบนะคะ เขายัง move on จากคุณไม่ได้นะ เขาอาจจะเคยที่จะทำ แต่เขาทำไม่ได้ เขาจะกลับมาง้อคุณ บางทีนะคะ มีคนเข้าหาเขาเนี่ย เขาก็ยิ่งรู้สึกว่า ไม่มีใครที่เขาจะแบบปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ มันไม่ใช่สำหรับเขาอะ คนที่เข้ามา เขารู้สึกยังไงกับคุณ อยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้น การกลับมาครั้งนี้ของเขาเหมือนเขาอยากจะ ทุ่มเทเนาะ ทุ่มเทแล้วก็จริงจังในความรักครั้งนี้ มีพลังงานชาวธาตุลมด้วยนะคะ ธาตุลม ชาวธนู เขารักคุณนั่นแหละ เขาถึงกลับมานะคะ อย่างที่บอกว่าพลังงานของเนื้อคู่ค่อนข้างสูงมาก มีความเป็นไปได้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กัน คุณถึงกลับมาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า บางคนน่ะ ความรู้สึกไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟบางคนก็คือ ไม่ไปต่อไม่ให้โอกาสคือจบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ในกรณีที่คุณยังรักกันอยู่อ่ะ คุณจะได้ไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ คนคนนี้เขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณนะ มาดูสิคะว่าเขาจะทำยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุไฟคนโสด อุ๊ย เขาจะตามคุณจริงๆนะ มาตามมาง้อเลยแหละ อยากทำดีกับคุณ อยากได้รับความรักจากคุณนะคะ เขาจะเอาใจใส่คุณมากขึ้น เขาจะสนใจใส่ใจคุณมากขึ้น เพราะว่าการไม่มีคุณอ่ะ เขาก็หนักใจ เขาก็คิดมาก เขาคิดมากเรื่องของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ถ้าคนคนนี้แบบ ไม่เข้าหาคุณตั้งแต่แรกอ่ะ ก็คือนอนเครียดคิดมาก นอนไม่หลับ คือรู้แล้วว่ารักคุณอ่ะ ก็ต้องกลับมานะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณนะ มามอบความรักให้กับคุณ ขอดูสิคะว่า แล้วแนวโน้มเป็นยังไงคะ ขอดูความรู้สึกของชาวธาตุไฟก่อน ธาตุไฟรู้สึกยังไง บางคนยังรออยู่อย่างที่นกบอกไปว่ามีพลังงานของเนื้อคู่ มีพลังงานของเนื้อคู่ขึ้นมา บางคนอ่ะยังรอคนคนนี้อยู่นะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะแบบ ที่คุณจะรู้สึกว่าใช่ได้ทุกคนคนนี้อีกแล้วนะคะ บางคนมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ยังไม่เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเลย เพราะว่ายังรอคนคนนี้อยู่ คนคนนี้สำคัญนะคะ เหมือนกับ คุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาอะแม้ว่าคุณจะแบบ ไม่แน่ใจหลายๆอย่างก็ได้นะ ขอดูซิเก้าไม้ บางทีคุณก็ไม่แน่ใจว่ากลับไปแล้วมันจะดีไหม เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม ก็คือ คุณไม่ได้มั่นใจหรอกว่าเขาจะกลับมาแล้วชัดเจนกับเราหรือเปล่านะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาอะยังรอนะคะ เก้าถ้วยเขาอาจจะเคย ทำอะไรตามใจตัวเองเนาะ เจ้าชู้มีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย ไม่เลือกใคร ไม่เลือกใครสักทีอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเป็นคนเจ้าเสน่ห์เนาะ หนึ่งเหรียญคืออะไรคะ10ดาบ คือ อย่างที่บอกอะว่าบางคนอะคือจบเลยนะไม่ให้โอกาสคนคนนี้แล้วคุณจะให้โอกาสคนใหม่ๆถ้ามีคนใหม่เข้ามาคนเก่ากลับมาบางคนเลือกคนใหม่แต่บางคนก็ยังเลือกคนเก่าเพราะว่าอาจจะอยู่ในกรณีที่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ ก็ลองดูว่าคุณเป็นพลังงานไหนนะคะ ขอดูไพ่สรุปหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเจ็บมากกับคนคนนี้แล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วจริงๆหรือว่าเขาอาจจะกลับมาในวันที่มันสายเกินไปเนาะ มาดูสิคะว่า ไพ่สรุปว่ายังไงนะคะควีนเหรียญธาตุดิน ธาตุน้ำ ไพ่สรุปก็คือคนคนนี้เขาจะพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะธาตุไฟเพราะว่าตัวคุณเองอะ เป็นควีนเหรียญนะคะคุณ สง่างามนะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนที่แบบ มีค่าต่อใจเขาอะเขารักคุณนั่นแหละนะคะ เขาจะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะไพ่ของการวนเวียนกลับมาเนาะ Wheel of Fortune กับ The Magician อะนะเนี่ยการกลับมาขอโอกาสนะคะคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนมีพลังงานชาวธาตุไฟด้วยนะ ก็เป็นพลังงานที่ มีหวังเนาะในความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมา เยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันปรับความเข้าใจกันนะคะไพ่บอกว่าความรักครั้งนี้ยังมีความหวังยังไม่หมดหวังนะคนเก่าๆจะกลับมานะคะ นะคุณจะได้รับข่าวดีจากเขา คุณจะได้รับข่าวสารจากเขาคุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักชาวธาตุไฟคนโสดเนาะได้กลับมาเคลียร์ใจเห็นไหม เคลียร์ใจแล้วก็ไปต่อ ในความรักครั้งนี้ ก็ยังไม่ขาดกันเนาะในกรณีที่ยังแบบ มีความเป็นเนื้อคู่กันสูงยังรักกันอยู่นะคะแต่บางคนก็อย่างที่บอกว่าเลือกที่จะไม่ไปต่อนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ